มาแต่หนูจะเล่าเป็นบทความเซียร่าเธอไม่มีสิทธิ์พูดฉันจะมิวเธอแป๊บนึง
ไม่
<laughs> คือเรื่องมันมีอยู่ว่าทุกคนหนูนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงจาก iPad ของพี่เซล่าบอกอ่ะดาเบะ อันนี้จัง อะไรประมาณนี้หนูก็แบบเฮ้ยดูอะไรอ่ะเพราะปกติหนูเป็นคนที่เวลากินข้าวแล้วก็ชอบดูหนังไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้จะดูหนังอะไรอยู่หนูก็เลยแบบเฮ้ยเซล่าดูอะไรอ่ะฉันดูด้วยสิแล้วพี่อารินก็นั่งกินข้าวแล้วเขาก็บอกว่า ไอเด็กคนนี้นะมันต้องโดนแน่ๆ หนูก็เลยแบบเฮ้ยดูอะไรกันน่ะน่าสนใจแล้วพอชะโงกหน้าเข้าไปดูเท่านั้นแหละแบบ เป็นภาพที่อธิบายเฮ้ย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่อ่ะ <laughs>
<laughs> ใช่มันเป็นภาพที่ ปวดใจต่อเยาวชน
ไม่มันเป็นเรื่องอาจจะไม่ค่อยปกติแต่ว่า สำหรับเซียว่ามันก็เป็นเรื่องบันเทิงแบบว่า
แล้วเขาดูกันอย่างจริงจังด้วยนะก็บอกว่า
<laughs>
พี่อะไรก็แบบตรงนี้ก็คืออะไรอ่ะมันถึงตรงไหนแล้วนะพี่แล้วเซล่าก็บอกตรงเนี้ยนะคือไอเด็กคนเนี้ยมันพยายามที่จะแบบโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วมันก็ถามคุณลุงว่าหนูเป็นผู้ใหญ่ได้หรือยังคะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เฮ้ยทำไมมันต้องวิเคราะห์อะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> มันต้องนั่งวิเคราะห์เนื้อเรื่องอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ก็ มันต้องขนาดนั้นแหละคือแบบคืออนิเมะอะทุกเรื่องถึงมันอาจจะไม่ดูแบบมันอาจจะดูสร้างมาเพื่อความ horny อย่างเดียวแต่ว่าบางเรื่องเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกแบบโครงเรื่องที่ แฝงอยู่ข้างในเสมอ
แต่เธอไม่ควรดูตอนกินข้าวเข้าใจไหม
ประมาณนั้น ไม่แต่ว่าตอนนั้นฉันไม่ได้กินข้าวแล้วไงฉันแค่แบบ
แต่ฉันกับพี่อาลินกินข้าวอยู่ไง
<laughs> ตอนนั้นฉันแค่นั่งเล่นน่ะแล้วมันก็ว่างๆอ่ะ
ตอนฉันไปล้างจานนะฉันก็ได้ยินเสียงแบบความทรมานแล้วตอนแรกฉันก็คิดว่าเธอเปลี่ยนเรื่องกันแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมใครมันร้องอะไรทรมานขนาดนั้นน่ะ
ไม่ก็ตอนนั้นแบบน้องน้องน้องโนริเขากำลังโดน NTR จาก คุณลุง คุณลุงของตัวเองนะ เป็นคุณลุงใส่หัวกบ
คุณลุงใส่หัวกบ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวกบเป็นคุณลุงใส่เอเลี่ยนใส่หัวเอเลี่ยนอือฮึแล้วก็แบบว่า เลโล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 
ไม่นะ เธอรู้ไหมว่า
หืม
ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังคือ ฉันอะ
อะฮะ
เป็นเด็กดีมาตลอดเลย อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงคือฉันอะ <laughs> ฉันอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกอะไรเกี่ยวกับ พวก สื่อทางนั้นเท่าไหร่ ด้วยความที่ฉันโดนคุณพ่อคุณแม่สอนมาแบบประมาณว่าเออมันไม่ดีนะอะไรอย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ฉันค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดเรื่องพวกนี้มากๆฉันก็เลยแบบว่า
อือฮึ อือฮึ
ใฝ่ฝันว่าถ้าอายุ18ปีเมื่อไหร่แล้วฉันจะเปิดโลกด้วยแบบหนังพวกนี้สักวันหนึ่งใช่ไหม
อือฮึ
แล้วแบบว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่ฉันอยู่ประมาณม.ต้น เพื่อนของฉัน
อือฮึ
เปิดโลกให้ฉันด้วยการที่ บอกว่า ถ้าเกิดเธออ่านเรื่องที่มันเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วมันดูลามกเกินไป
ว่า
เธอลองอ่านแนวชายชายดูไหมเปโร
ใช่เหรอ
ใช่
พูดเรื่องนี้เราจะพูดได้
พูดได้แหละ พูดได้แหละ
เออโอเคอืม
แล้ว
ชายได้ชายเป็นยอดชายนะ
ใช่ แล้วฉันก็แบบว่า ฉันก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเรา แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นแบบ คุณพ่อคุณแม่เราห้ามเรื่องชายหญิงเราก็อ่านแนวชายชายได้สินะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวเรา ฉันคิดแบบนั้น
อะฮะ
ฉันก็เลยลองอ่านดู
อือฮึ
แล้วพอฉันอ่านแล้วฉันก็รู้สึกผิดมากๆที่แบบว่าเหมือนฉันเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นอ่ะ แล้วฉันก็เลยรู้สึกผิดกับคุณพ่อคุณแม่มากๆ
อือฮึ
แล้วก็เลยบอกคุณพ่อคุณ คือฉันเป็นประเภทที่แบบว่าเวลาฉันรู้สึกผิดอะไรฉันจะพูด
อือฮึ
ว่าฉันเคยทำอะไรผิดมา แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้อภัยฉันเหมือนการสารภาพบาปอะ
อือฮึ อะฮะ
แล้วฉันก็แบบไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบแต่ตอนนั้นไปบอกคุณพ่อว่า คุณพ่อ หนูไปอ่านหนังสือ <laughs> ไปอ่านหนังสือแปลกๆมาแหละ
อะฮะ
แล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่าอ่านอะไรมา แล้วฉันก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบ ผู้ชายแบบผู้ชายกับผู้ชายเขารักกัน
อือฮึ
<laughs> ใช่ แล้วคุณพ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าไม่เป็นไรของคุณพ่อคืออะไร เพราะคุณพ่อไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วหลังจากนั้นฉันก็เลยขอเพื่อนอ่านมาเรื่อยๆ
จริงเหรอ
แล้วฉันก็อ่านไปสักพักฉันก็รู้สึกผิดอีก ฉันก็เลยแบบว่าจะไม่อ่านอะไรเรื่องพวกนี้อีกจนกว่าจะอายุ18
อะฮะ
หลังจากนั้นพอฉันอายุครบ18ปีใช่ไหมฉันลองเปิดโลกทุกอย่างดูเลย ฉันลองเปิดโลกทุกอย่างไปกระทั่งแบบว่า <laughs> เข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ต <laughs> แล้วฉันก็เลยลองเปิดดูทุกอย่างแล้วฉันก็แบบว่า ไม่โลกใบนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วฉันอยากกลับไปอยู่โลกปกติ
ใช่เพโลโลกวันนี้มันโหดร้ายนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้คือแบบว่า <laughs> ฉันพอเวลาคนพูดถึงเรื่องพวกนี้ทีไรฉันก็ยังอายอยู่ดีอะ แต่ฉันก็สงสัยนะฉันก็สงสัยแต่ฉันก็ยังอายกับเรื่องพวกนี้อยู่ดี
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชินนะเปโล
เอ้ย